สวัสดีครับเกษตรอินดี้วิถีพอเพียงนะครับวันนี้พามาเก็บบักม่วงแก้วขมิ้นครับสวนของเฮานะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่า ที่ได้ผลผลิต รูปแบบใดครับนี่ครับมีทั้งแก่จัดครับ พอดีพอดีนะครับ แบบเน่าก็มีคือกันครับนี่โอ้ยแบบ นี่ครับพี่แมงจอนะครับมันก็เป็นธรรมชาติของบักม่วงนะครับเนาะเราบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับก็อาจสิมีบ้างนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ผลผลิตดีครับ เดี๋ยว มื้อนี้เฮาสิมา เก็บผลผลิตครับกันครับ ไปฝากพี่ฝากน้องหรือเอาไปกินฝากเพื่อนๆนะครับที่ทำงานหรือว่า ใบอยากะทักมาได้ครับ ให้ชิมได้ครับนี่ครับหมกม่วงแก้วขมิ้นผลผลิตจากสวนของเฮาเนาะ เดี๋ยวสอยกันครับ อันนี้ก็เก็บไปแน่แน่พอสมควรแล้วครับเนาะ ได้หลายหน่วยละเกือบ20หน่วยแล้ว นี่ครับ ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆ สีสวยครับแก้วขมิ้นเนื้อแก้วขมิ้นครับ เห็ดพริกเกลือเห็ดน้ำปลาหวานกินครับ กินดิบๆกิน สดๆเลยก็ได้ครับ บ่ต้องมีน้ำจิ้มเนาะแซ่บคือกันครับ มันบ่เปรี้ยวนะครับ ที่เปรี้ยวนิดเดียวนะครับอย่าแห้งแก่จัดแห้งกรอบ กินได้แซ่บอร่อยครับ ลูกสวยครับ เนื้อข้างในสีเหลืองนะครับ ผลไม้ที่เขา เฮ็ดขายในรถเข็นนะครับสีซับขายนะครับเนื้อเหลืองๆ กับ ตัวนี้แหละครับ แก้วขมิ้น แก้วขมิ้น นี่ครับ สดๆเลย ใส่ตะกร้อเก็บครับคันไม้สอยธรรมดามันสิหล่นแตกเนาะ ตะกร้ออันนี้เขาก็ ซื้อมาบ่แพงครับ ประมาณ70 บาทบ่ หรือ50 บาทเนี่ยนะจำบ่ได้ครับ หน่วยสวยหน่วยงาม ใส่ตะกร้อดีครับมีประโยชน์ เฮ็ดให้ผลไม้เขาบ่แตก เยื่อนเก็บก็ได้นะครับเนาะ นี่ เหลือง สวยๆ ข้างในเนื้อเหลืองสวยงามแฮงครับ กิน แซ่บ ใส่ท่านเหล็ดท่านหยังนะครับ ไปเฮ็ดบักม่วงแช่อิ่มหรือว่า ม่วงดองก็ได้ครับ แซ่บ นี่ครับที่เราเก็บไปแน่แล้วนะครับ ในกระสอบ เกือบ20โลแล้วเนาะเอ้ยเกือบ20หน่วย20กว่าหน่วยแล้วครับเนี่ยมันกระสอบ เดี๋ยวเก็บอีกจักหน่อยครับ พอจะไปฝาก ครับ ดกครับต้นนี้เป็นดกทุกปีนะครับเนาะ เก็บไปหลายเทื่อเลยนะครับนี่ เขาเก็บแบบย่อนๆเอาเนาะต้นไอ้ อย่างเช่น พวงไหนที่มัน ดกๆครับ ตะกี้กับต้นนี้ก็เป็น พวงนี้ก็5-6หน่วยครับ แต่เขาก็บ่เก็บเบิดเขาเก็บย้อนออกเพื่อให้ลูก ที่เหลือมันโตขึ้นครับ คันลูกได้ไอ้พวงใดหนาๆมันก็สิหน่วยน้อยเนาะ แต่ว่าตัวนี้เขาย้อนเก็บย้อนออกนะครับ ให้มันเหลือพวงละหน่วย2หน่วยครับมันบ่ชิดกันมันก็จะเฮ็ดให้หน่วยใหญ่ขึ้นเนาะ มีอีกหลายครับได้เก็บได้อีกหลายเทื่อแล้วเนี่ย ดกพอสมควรครับ ดกกว่าหมกม่วงหลายๆพันธุ์ที่ผมปลูกครับ นี่ขนาดเก็บไปแน่แล้ว ต้นนี้ ได้ว่า100 โลขึ้นครับเก็บ ถือว่า ผลผลิตดีครับได้กิน ทั้งพี่ทั้งน้องนะครับไปฝากเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงานเนาะ หลายๆครับเพราะว่า ท่านได้ขายนะครับเนาะเอาก็เอาฝาก พี่ตอนน้องก่อน ใครอยากจะทักมาได้ครับพอได้ชิมเนาะแบ่งปันกันไปครับ พิกัดสวนเกษตรหนองกอยพัฒนาราษีไศลของเราครับ กะรีวิวให้เพื่อนๆนะครับทุกท่านได้ รับชมครับผลผลิตจากสวนนะครับความภาคภูมิใจของเราปลูกเองกินเองครับ ขอบคุณนะครับทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมา เก็บอีกเทื่อนะครับรอบอาทิตย์หน้าเนาะอาทิตย์ถัดไปเนาะ อาจจะแก่จัดถึงกับสุกนะครับบางหน่วยก็สุกแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ